Holding on my senses.
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Iruna Online นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาอยู่กับบรรยากาศรับคนเข้ากิวนะครับ ที่ โลโคโค่เซิร์ฟ4นะครับ วันนี้มารับคนเข้ากิว นี่คือคนที่จะมาเข้ากิวนะครับ มีจำนวน4คนนะครับ ซึ่งหัวกิวมารับเองเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวทำไมผมเลื่อนไม่ได้ เอาขออนุญาตนะครับ มันกระตุกนิดๆไม่มีอะไรมากครับวันนี้ มารับคนเข้ากิวนะครับ อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อิโนกะนี่บังนะครับ บังจอ เดี๋ยวประดีดผมขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ครับ นี่ครับคือบรรยากาศการรับคนเข้ากิลด์ของวันนี้นะครับ เซิร์ฟ4โลโก้ครับ ใครสนใจมาได้เลย ผมจะรับคนเข้ากิลด์อยู่ตรงนี้นะครับ จุดนี้นะครับ ชื่ออาซึนะนะครับ คนที่รับเขาจะยืนรับอยู่ตรงนี้ ผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
คู่ขาวไง
ผมจะไปแล้วนะ คือมีคนเข้ากิวใหม่ครับ นี่ 5 ล้านปี กำลังจะไปเลยนะครับ กำลังจะออกจากคลิปนะ แต่นี่คือเขาสะดุดเข้ามายังไงไม่รู้ สะดุดฝุ่นหรือไงไม่รู้ เขาเข้ากิวเฉย ผมคงทิ้งท้ายไว้แค่นี้เลยครับ ไปจริงๆแล้วรอบนี้ผมไปจริงๆแล้วสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกด sub และ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้หน่อย นะครับสวัสดีครับ
Counting on my senses.